โอเคครับ โอเคครับ
อยู่ๆพี่ก็เรียกเรียกเรียกเพราะอะไร
ก็คุณทำผิดอ่ะ
คนอื่นเขาก็วิ่งฝ่ากันพี่ไม่เห็นเรียกเลย
ไหนก็ไหนก็ไหนก็ไหนผิดอ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่คอยดูสิ
อ่าใครดูอ่ะเอาลงมาดิลงลงมาดูกันลงมาดูกันมา
พี่นั่งดูที่จอดดูเลย
ลงมาดูกัน
ไม่ไป ผมไม่ลงเพราะผมต้องอยู่ประจำรถ
อ่า คันไหนผิดอ่ะ คุณบอกคันไหนผิดอ่ะ อ่าคุณบอกคันไหนผิดอ่ะ อ่าแล้วมาถ่ายรูปเลยถ่ายเลยถ่ายเลยไม่ถ่ายดิ อยู่ในถ่าย
ก็ถ่ายนี่ครับ
ก็ถ่ายได้เอามาขี่มาดิ เออ
ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยพี่พี่ดูใบขับขี่ผมพี่ก็รู้จักชื่อชื่อผมสิครับ
อ่ะผมจะบอกคุณเหรอเอานี่ไงในชื่อมันมีอยู่ในใบขับขี่นะ
อ่าผมพี่ต้อง อ่าไม่พี่พี่ต้องแสดง บัตรให้ผมดูว่าพี่เป็นใคร
แสดงอะไร
ชื่ออะไร
ผมเป็นเจ้าที่ตำรวจ
รถพี่ก็ไม่มีไม่มีทะเบียนไม่มีป้าย
อ่ะ
ผมจะรู้ไหมว่าพี่รหัสอะไร
รถผมถูกรถชนมาผมมีผมผมมีเอกสาร
พี่รหัสอะไรผมก็ไม่รู้
เอา
ธรรมดาตำรวจเขาต้องมีรหัสอยู่ที่หมวกใช่ไหมฮะ
ได้ผมถูกรถชนมาผมจะบอกคุณได้ไงคุณมาถ่ายรูปผมทำไมเนี่ยคุณเอารถรถออกเดี๋ยวนี้เลย เอามาขี่มาด้วยลงมานี่
โอ้โหพี่ทำร้ายร่างกายผมขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าอย่า คุณมาถ่ายรูปผมทำไมคุณเอารถออกเดี๋ยวนี้เลยคุณละเมิดนะ
พี่แขกเขาถ่ายรูปกันข้างในข้างในเขาก็ถ่ายเลยนะ
มาถ่ายได้ยังไงคุณคุณเอาออกอย่างนี้เลยคุณลงมานี่ มา
โอ้ย
อย่าอย่าใจเย็นๆอย่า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 ทำอย่างนี้ไม่ดี
โอ้โห โอ้โหพี่ พี่พี่ทำร้ายร่างกายผมโดยที่
ลงมานี่เลย
ผมไม่ได้ต่อสู้อะไรพี่